สองคนนั้นจะมากันตอนไหน
เหมือนกูรู้
ไปเล่นกันน้อไหม
ก็ได้
โอเค
อ้าว หายไปไหนกัน อุ้ย อยู่ด้วยกันอีกแล้วนะคะคนสวย
พูดเล่นใช่ไหม
ใช่
คุยอะไรกันนะ
ไม่บอก
มึงจีบกันเหรอ
จีบพ่อมึงอะ
คือ กูขอเชิญเพื่อนใหม่ มาได้ไหม
ได้
หรือบอกนะว่า อีเฮียใช่ด้วย
ไงครับทุกคน ผมชื่อบอลนะครับ อายุ 20
อยู่ในกลุ่มนี้ ไม่ต้องพูดดีๆก็ได้
โอเคครับ
งั้นเล่นอะไรกันดี
กูไม่เล่นนะ
เราก็ด้วย
แมฟการจราจรซอมบี้ไหม
ได้
ดีเลย
จอยมาครับ
ฮึเดี๋ยวกูก็แพ้แล้ว ต้องเร็วแล้วสิ ใครโทรมา
ทำไมไม่รับอ่ะ รับสิ รับสิ
มีไร
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ทำไมถึงถาม
เออ ก็ไม่มีอะไรหรอก
ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก
ขอโทษ ที่รบกวนนะ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ฉันพูดร้ายไปไหม
ก็ไม่นะ
เธอไม่ต้องขอโทษฉันหรอกนะ
ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้นะ
เออ โอเค
ไม่ได้กลับบ้านแน่นอน เราก็ลืมเรื่องที่อยู่ในละครไปเลย ว่าแต่ชิโร่เป็นนางร้ายไม่ใช่หรอ แล้วทำไม เธอถึงพูดดีทำดี กับฉัน
ชิบหายละ